ใช้นวดผิวใต้ตาเพื่อลดความหมองคล้ำแล้วก็ลดรอยย่นใต้ตาคลิปนี้ป๊อปจะมานวดผิวใต้ตาให้เพื่อนๆเอาไปทำตามได้เลยค่ะเริ่มจากเราหยด Coconut Encap Serum ลงไปที่นิ้วกลางและนิ้วนาง จากนั้น ให้ใช้นิ้วกลางและนิ้วนางประกบลงไปแล้วก็ถูเซรั่มเบาๆ จากนั้นเห็นไหมคะว่าเรามีเซรั่มเนี่ยติดอยู่ที่นิ้วของเราทั้งสองข้างแล้ว ให้เราเอานิ้วกลางและนิ้วนางแตะที่ผิวใต้ตาของเราแบบนี้ค่ะ เมื่อแตะลงไปแล้ว ให้ใช้นิ้วกลางเนี่ยนวดเขาจากตรงกลางไปที่หางตา ส่วนนิ้วนางก็ให้นวดเขาจากตรงกลางมาที่หัวตา ตอนนี้เห็นไหมคะว่าเซรั่มอยู่ที่ใต้ตาของเราแล้ว หลังจากนั้นนะคะให้เราใช้นิ้วนางแตะไปที่หัวตาของเราแบบนี้ค่ะ แล้วก็นวดเขาเบาๆเป็นวงกลมถี่ๆถี่ๆในขั้นตอนนี้ให้เรานวดอย่างเบามือนะคะ โดยที่นวดเป็นวงกลมจากหัวตาไปที่หางตาแบบนี้อ่าทำแบบนี้ซ้ำนะคะสักประมาณสามครั้ง เพื่อให้ตัวเซรั่มเนี่ยเข้าไปจัดการกับริ้วรอยผิวใต้ตาของเรา แล้วก็ทำให้เส้นเลือดเนี่ยที่มันกระจุกอยู่ใต้ตาของเราเนี่ยกระจายตัวออกไปไม่ค้างค้างอยู่ที่บริเวณใดบริเวณหนึ่ง เพื่อลดความหมองคล้ำรอบดวงตาของเราค่ะอ่ะ ตอนนี้ผิวใต้ตาของเรานะบำรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราหลับตาค่ะ ในขั้นตอนต่อไปหลับตาเลย แล้วเราก็ใช้นิ้วกลางและนิ้วนางที่ยังคงมีเซรั่มติดอยู่นี่นะคะ แตะลงไปบนเปลือกตาแบบนี้ แล้วเราก็นวดเขาเบาๆนะคะ จากหัวตาไปที่หางตา นวดเขาเบาๆจากหัวตา ไปที่หางตา ให้ทำแบบนี้สักประมาณห้าครั้ง จะเป็นการลดรอยย่นผิวเปลือกตาของเรา แล้วก็ทำให้เอ่อเป็นการผ่อนคลายผิวบนเปลือกตาของเราด้วยค่ะ เนี่ยนะคะทำสักประมาณห้าครั้ง เห็นไหมคะว่า Coconut Encap Serum ไม่ทำให้เกิดการแพ้ ไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองนะคะ สามารถใช้กับผิวรอบดวงตาของเราได้เลย ใครซื้อแล้วนะคะ คืนนี้อย่าลืมหลังจากที่ทาบำรุงผิวหน้าเสร็จแล้ว นวดใต้ตาลดความหมองคล้ำ แล้วก็ลดริ้วรอยใต้ตา จะทำให้หน้าของเราเด็กกว่าอายุจริงเลยค่ะ ส่วนใครที่อยากทดลองใช้ ป๊อปมีขนาดทดลอง สิบ มล ให้ทดลองใช้ก่อนค่ะ แต่ถ้าใครชอบแบบคุ้มค่า ป๊อปมีขนาด สามสิบห้า มล ทั้งสองไซส์นี้กดซื้อที่ตะกร้าหน้าช่องได้เลยค่ะ